สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Granny Postcard Tarot และ The Romantic Fairy Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ Eight of Wands เขากำลังคิดที่อยากจะก้าวหน้าในความสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่อยากที่จะหยุดนิ่งนะ หรือว่ายืนอยู่ที่เดิม เขาคิดทบทวนแล้วเขารู้สึกว่า สมควรแก่เวลาแล้วนะ ที่คุณกับเขาเนี่ยต้องพัฒนาข้ามไปอีกสเต็ปหนึ่ง หากเป็นคนคุยยังไม่มีสถานภาพอะไรนะ จะได้มีสถานภาพเป็นคู่รักเป็นคู่แฟน หากเป็นคู่แฟนก็มีเกณฑ์ที่เขาจะคุยเรื่องการแต่งงานมั่นหมาย มีการพูดถึงแผนในอนาคตที่ชัดเจนนะ ความเป็นคู่รัก ความเป็นคู่ครอง ความเป็นคู่ชีวิต Ace of Wands พลังงานใครคนนี้เขากำลังคิดที่จะจริงจังกับคุณอย่างมาก อยากจะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับคุณ เช่น หากเขาเนี่ยนะ เป็นคนโสดมานานหรือเป็นคนคุยกับคุณน่ะ เขาก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้าเราจะจริงจังจะเป็นครอบครัวจะแต่งงานกับคุณเนี่ย เขาจะต้องเก็บเงินแล้วจะต้องซื้อบ้านเรือนหอ มีแผนในอนาคตที่จริงจังแล้วก็กำลังจะลงมือทำแผนในอนาคตนั้นให้สำเร็จ เขาอยากที่จะให้คุณนะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับเขามากๆ วันเนี้ยเขาคิดเกี่ยวกับคุณแล้วเขาก็มีความสุขเนี่ยคนคนนี้เขามีรอยยิ้มถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่นอกบ้านอันหนาวเหน็บนะแต่เขาก็มีความสุขอบอุ่นหัวใจ เขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของเขาแล้วนั่นก็คือคุณ Seven of Cups เขาคิดและรู้สึกว่า คุณน่ะเป็นคู่แท้ของเขา เขาโชคดีมากๆเรื่องความรักตั้งแต่วันที่พบเจอคุณรู้จักคุณหรือพูดคุยกันคบหากัน คุณคือ คนที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย นะความรักแท้มีอยู่จริง และตัวของเขาเองเนี่ยอยากให้คุณรู้สึกเช่นเดียวกันกับเขาอยากให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โชคดีมากนะที่ได้พบเจอเขา พลังงานของคนเนี้ยเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณเนี่ย เขากำลังคิดจะจริงจังกำลังคิดที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะอยู่ในสถานการณ์ที่มีความสุขมากขึ้นหากในอดีต เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เรื่อยเปื่อยเฉยชานิ่งๆเฉยๆไปๆกลับๆนะหรือความสัมพันธ์เขาไม่ได้พูดอะไรชัดเจนไม่เคยบอกรักไม่เคยมีความโรแมนติกหวานหอมใดตอนนี้เวลานี้เขากำลังจะคิดเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึก นะว่าอยู่ในห้วงแห่งความรักว่าคุณรู้สึกโชคดีมากๆและอยากให้คุณรู้สึกเช่นเดียวกันว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ High Priestess อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนเก็บซ่อนแอบซ่อนความรู้สึกเก่งมาก รู้สึกมากชอบมากรักมาก การแสดงออกเหมือนเดิม นิ่งเฉยไม่พูดนะไม่มีสิ่งใดที่จะชัดเจน หรืออีกความหมายเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ถ้าเขาพูดอะไรแล้วแปลว่า เขาได้มั่นใจมากๆกับสิ่งนั้นกับคำพูดนั้นจึงได้เอ่ยวาจาออกมา เขามองดูคุณเก็บข้อมูลนะศึกษา สิ่งที่เป็นคุณหรือเรื่องราวระหว่างกันจนเขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ ความรู้สึกที่แอบซ่อนสะกดเก็บไว้ในใจเขาจึงพร้อมแล้วตอนนี้เขาคิดว่าถึงเวลาละ ที่เขาควรจะบอกความรู้สึกที่แท้จริงในหัวใจกับคุณ และเขาก็คิดว่า คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดกับเขาอย่างมาก นะเขารู้สึกว่าคุณน่าค้นหาชีวิตคุณจิตวิญญาณคุณมีสิ่งที่น่าสนใจมีพลังงานที่เป็นแรงดึงดูดอย่างมากกับเขา Justice เขาคิดว่า ก่อนหน้านี้นะ เขาสับสนลังเลใจ เขาชั่งใจ ไม่ค่อยแน่ใจในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ ว่าคุณกับเขาเป็นคนที่ใช่ของกันและกันหรือเปล่า จะไปรอดหรือเปล่า พลังงานในอดีตก่อนหน้านี้นะ เป็นพลังงานของผู้หญิงที่ทำงานในความสัมพันธ์มากกว่า ให้มากกว่า เนี่ยแต่ช่างเอียงเลยนะ เอียงมาทางผู้หญิง ต่อไปจากเนี้ย เขาคิดว่าเขาจะทำให้พลังงานสมดุล จะมีการให้การรับที่เท่าเทียมนะ หรืออยากเป็นฝ่ายที่ให้คุณมากกว่า คนคนนี้เขากำลังถือโลหะที่เป็นเหล็กนะ เขาก็คิดว่าถ้า นำวัตถุเนี้ยไปวางที่ตาชั่ง คานก็คงจะเสมอกันได้ นะ เขาพร้อมแล้วที่จะทำงานในความสัมพันธ์หนักขึ้น พร้อมแล้วที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะให้คุณในเรื่องความรู้สึกหรือว่าเรื่องวัตถุทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะ จะให้คุณมากขึ้น นี่คือความคิดที่เขาคิดว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีกว่าเดิมจริงๆ King of Pentacles คนคนนี้เขาคิดว่าตัวเขาอะถึงเวลาเหมาะสมแล้ว ที่จะต้อง หันหน้ากลับมาพิจารณาความรักความสัมพันธ์อย่างจริงจัง เพราะเขามองว่าตัวเขาเองพร้อมแล้ว ก่อนหน้านี้เขาเคยมองว่าตัวเขาเองยังไม่พร้อมหรอก ที่จะจริงจังในรัก ที่จะมีความสัมพันธ์ เป็นความรักระยะยาวหรือแต่งงานมั่นหมาย นะ แต่วันนี้เขามองว่าเขามีเงินมีทองมากพอ หน้าที่การงานสำเร็จถึงจุดที่เขาพึงพอใจ นะ นี่คือความคิดที่เขาคิดดีกับตัวเอง มองว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว ในเรื่องอื่นๆ การเงินการงาน ตอนเนี้ยเขาเลยคิดอย่างหนักที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ทุ่มเท พลังงานในความรักความสัมพันธ์กับคุณให้มากขึ้นกว่าเดิม Page of Swords สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณตอนนี้ เขาจริงจังมากๆ เขาจะลุยแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเขาในเวอร์ชั่นที่คุณไม่เคยเห็น คุณจะตกใจ คุณจะไม่แน่ใจว่าเขาอำหรือเปล่า เขาแกล้งหรือเปล่า ทำไมเขาดูแสดงออกในความรักกับคุณชัดๆนะ ทำไมดูกล้าบ้าบิ่นขนาดนี้ นะ ทำไมถึงกล้าที่จะ พูดคำที่เขาไม่เคยพูด คิดถึงมากเลยอะ รักเราคนเดียวได้ไหม พรุ่งนี้ไปรับนะ ไปกินข้าวกัน อยากอยู่ใกล้ คิดถึงใจจะขาด สิ่งที่ไม่เคยได้ยินจะได้ยิน เขาจะลุยแล้วนะ เพราะเขารู้สึกว่า คุณน่ะ อดทนกับเขา ใช้เวลากับเขาอะมาในเวลาที่ยาวนาน นะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานานหลายเดือนหลายปี แล้วพอวันนี้เหมือนชีวิตเขาเคลียร์กับหน้าที่อื่นๆ สิ่งต่างๆที่เขาเคยทุ่มเทหรือมองว่าสำคัญมากกว่าความรัก สิ่งเหล่านั้นน่ะประสบความสำเร็จแล้ว เขาเลยมุ่งมั่นตั้งใจมากๆจริงๆอ่ะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะที่จะให้ระยะห่างมันใกล้ขึ้น เขาเด็ดเดี่ยวมากนะ เนี่ยเขาเดินแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย จากที่เขาเคยนะที่ไม่กล้า ปากแข็งปากหนัก ดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากแล้วจะพูดมากจะบอกรักเยอะทำไม่ได้หรอก ตอนนี้จะทำแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากมีครอบครัวแล้วอะคนเนี้ยenergy เขาเนี่ย เหมือนเขาพร้อมมากๆเลยอะอยากแต่งงานแล้ว นะอยากมีคู่ชีวิตแล้วอยากมีคนเคียงข้างและไม่อยากนอนคนเดียวแล้วเป็นพลังงานอย่างนี้เลยนะสิ่งเขาคิดกับคุณตอนนี้ Four Wands โอ้แม่หมอเพิ่งพูดจบไปเรื่องการแต่งงานนะไพ่ครอบครัวการแต่งงานก็ขึ้นมา เนี่ยไม่อยากเดินลำพังแล้วเนี่ย เดินลำพังหนาวกายหนาวใจนะมาเดินด้วยกันไหมที่รักเป็นอย่างนี้เลย นะอยากจะมีครอบครัวอยากจะจริงจังในความสัมพันธ์สี่ไม้เท้าคือบ้าน การอยู่ร่วมกันการเป็นสามีภรรยาการแต่งงานการป่าวประกาศบอกสังคมการจดทะเบียนสมรส การเนี่ยที่จะพัฒนาชีวิตครอบครัวไต่ขึ้นไปเนี่ยนะเป็นสามีภรรยามีลูกมีเต้ามีความฝันมีแรงปรารถนาต่างๆร่วมกัน โอ้เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยอะนะที่คุณอาจจะรอคอยมาตลอดเวลาเลยตั้งแต่รู้จักเขาจนถึงวันนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นแฟ้นขึ้นชัดเจนขึ้นอย่างมาก The Moon เขาคิดถึงคุณคิดถึงมาก เนี่ยเป็นพลังงานที่ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วอะไม่อยากโสดแล้วอะพอแล้วอิสรภาพอิ่มตัวแล้ว นะอยากมีภรรยาอยากมีสามี ไม่อยากนอนเหงาโดดเดี่ยวอยากนอนกอดคุณทั้งคืนเป็นอย่างนี้เลยนะมี passion คิดถึงกระวนกระวายรู้สึกห่างเหินห่างไกลแล้วจิตใจมันว้าวุ่นทุกข์อะเหมือนดวงชะตาเขาเนี่ยเคลื่อนสู่จุดของดวงชะตาที่จะต้องมีคู่ครองแล้วนะเนี่ยเป็นดวงเขาเนี่ยดวงเขาเปิดแล้วนะเรื่องคู่เลยเป็นพลังงานที่สำคัญโดดเด่นมากกับชีวิตจิตใจ มีแต่เรื่องคู่เรื่องความรักอยู่ในสมองเขาแผนการต่างๆมากมายเกี่ยวกับคุณนะตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะมีพลังงานความรักคนรักที่อยู่ไกลกันนะระยะทางระยะห่างยิ่งทำให้เขารู้หัวใจตัวเองหนักแน่นในเป้าหมายและความคิดของตัวเองว่าจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์หรือมีคอมมิตเมนต์สูงสุดกับคุณนั่นคือการแต่งงานเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกัน Six of Wands เหตุการณ์ก่อนหน้านี้หากคุณขัดแย้งขัดใจเถียงกันบ่อย ทะเลาะกันงอนกันเดี๋ยวดี เดี๋ยวง้อเดี๋ยวเลิกอยู่อย่างเงี้ยนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไปไปกลับกลับ กระดึบกระดึบมันนะพัฒนาความสัมพันธ์ช้ามากเลย เวลาต่อจากนี้ไปนะ ความสัมพันธ์จะถูกพัฒนาเหมือนกราฟแนวขึ้นที่มันพุ่งขึ้นแล้วอะ จะไม่ถอยหลังแล้วนะ เดินหน้าแล้วไม่ถอยหลัง ไม่ไปไปกลับกลับแล้ว จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณน่ะ ให้เป็นความรักที่มั่นคง ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยผู้ชายทุกคนในไพ่เนี่ยยิงธนูขึ้นฟ้าหมดเลย นะ จะไปข้างหน้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ รู้สึกว่าถึงจุดแล้วที่จะต้องจัดการ หรือจะต้องตัดสินใจในเรื่องความรักให้ชัดเจนสักที Five of Cups หากใครที่มีประเด็นมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง เสียใจ ผิดหวัง อกหัก เลิกลา เขายังคิดถึงคุณเสมอนะ เขาไม่เคยมีใครเนี่ย น้องหมายังอยู่ใกล้คุณ คือหัวใจของเขา ความซื่อสัตย์ซื่อตรง และเขาก็จะกลับมา คุณหันหลังมาคุณก็จะเจอ ความรักครั้งนี้ยังไม่จบสิ้น เขาจะมาเป็นความรักที่เติมเต็มอบอุ่นหัวใจให้คุณ เหตุการณ์ในอดีตนะที่เหมือนฝันร้ายหรือคุณเสียใจผิดหวัง ไม่มีความหวังใดๆในความสัมพันธ์นี้ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง 5 เหรียญเนี่ยนะคือสิ่งที่มันขาดหายหรือความเหงาความเหน็บหนาว อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายรอคอย เขากำลังจะมาด้วยความรัก ความปรารถนา ความมั่นคง ความจริงจัง อย่างที่ไม่เคยจริงจังมาก่อนนะในเหตุการณ์อดีตที่ผ่านมา Three of Cups เขาอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณ เขาคิดว่าเขาจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหน กำลังลิสต์สถานที่ท่องเที่ยว คาเฟ่ไหนสวย รีสอร์ทไหนที่พักไหนจังหวัดไหนสวย คุณน่าจะชอบแบบไหน คิดแผนการอยู่นะ อยากทำให้คุณประทับใจ อยากใช้เวลาอยู่กับคุณ2ต่อ2 เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้ารุดหน้า หากใครยังเป็นแค่คนคุยยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน เขากำลังวางแผนเดินทางมาหากำลังคิดเรื่องนี้ หากใครนะยังไม่ได้มีความผูกพันลึกซึ้งทางกาย อีกไม่นานนี้เร็วๆนี้นะ อย่างเร็ว 3 สัปดาห์อย่างช้าไม่เกิน 3 เดือน มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นคนคนเดียวกันผูกพันลึกซึ้งทางกาย เขาอยากให้คุณเป็นของเขาทั้งตัวและใจนะ แล้วไพ่ใบนี้หมายถึงการเฉลิมฉลองการดินเนอร์ที่มีบรรยากาศที่มีความสุขใจอย่างมาก หรือหมายถึงการเฉลิมฉลองงานวิวาห์ งานเลี้ยงงานแต่งงาน เขาคิดเรื่องนี้นะ เขาจริงจังมากๆเลยอะ ความคิดที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณตอนนี้ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คือเนื้อคู่ของเขา คู่ที่เขาอยากจะเคียงข้างครองคู่กัน อยู่ด้วยกันจนวันสุดท้ายของชีวิต Ten of Swords เขาคิด เสียใจกับอดีตที่เคยผ่านมา ที่เขาไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์เลย เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณมีความสุขใจ ให้คุณ อยู่ในสถานการณ์ที่มั่นคง มั่นใจ แน่ใจหรือหนักแน่นกับความรักความสัมพันธ์ของเขาเลย เขาไม่เคยทำ และบางคนทำให้คุณเจ็บปวดอย่างมาก ไม่สนใจใยดี นะทำผิดต่อคุณ เห็นอย่างอื่นสำคัญมากกว่า หรือว่าเจ้าชู้คุยหลายคน 10 ดาบนั้นเนี่ย เรือลำนี้มันกำลังจะอับปางลงไททานิกนะน่าจะ ล่มลงกลางทะเล ก็เหมือนกับความรักในอดีตเขาทำให้คุณเสียใจและอยากจะตัดจบหลายต่อหลายครั้ง หรือบางคนคุณพยายามจะ move on แล้ว หรือ move on ไปแล้ว แล้วก็กลับมาใหม่ เริ่มต้นกันใหม่เป็นอยู่อย่างนี้ เขารู้ว่าคุณเจ็บช้ำบอบช้ำหัวใจมากแค่ไหน จากวันนี้ไปเขาจะทำทุกช่วงเวลาให้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด เพื่อกอบกู้หัวใจคุณน่ะ ฟื้นฟูหัวใจคุณนะ ให้คุณมีความสุข ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความรักที่เขามีต่อคุณให้ได้ เขาต้องใช้ความพยายามใช้เวลาและความรักอย่างมากมายนะ ในการทำงานในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขารู้ว่าเขาจะต้องแสดงความชัดเจน แสดงความรักกับคุณเบอร์ไหน เบอร์10เลยเบอร์สูงสุดเลย นะ แต่เขาก็เต็มใจที่จะทำ และเขาก็ไม่ย่อท้อด้วย หากคุณใจเขาพิสูจน์ ความรักที่แท้จริงในเวลาอันยาวนาน เขาพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุย แล้วก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายรอคุณบ้าง Page of Cups เขาคิดว่าเขารักคุณ รักหมดทั้งใจ รักอย่างจริงใจ ใครคนเดียวที่อยู่ในหัวใจเขาที่เขามอบหัวใจให้คือคุณ เขาอยากสมหวังในความรักครั้งนี้กับคุณ นะเนี่ย ความรักของเขาอ่ะ เขาก็อยากให้คุณมาติดเบ็ดเขาอีกครั้งนึง นะ มากินเหยื่อหน่อยสิจ๊ะ น้องปลา นะ มารักผมอีกสักครั้ง มารักฉันอีกสักครั้งเถิด อยากสมหวังในความรัก คิดภาพวิมานในอากาศ ความสุข ความโรแมนติก โอ้ มากมายเลยคนนี้นะ ความรู้สึก ความคิดที่มีต่อคุณ ทั้งรัก ทั้งลุ่มหลง Judgment เขาคิดว่า เหมาะสมแล้ว นี่คือ เวลาที่ดีที่สุดที่ชีวิตเขาพร้อมแล้ว ประตูนี้เปิดออกแล้ว หลังประตูมีแสงสว่างรออยู่ เขาจะทำความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ความยุติธรรมกับคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งคำพูดการกระทำที่ชัดเจน ทั้งสถานภาพที่ชัดเจน และก็แผนของอนาคตที่ชัดเจนอย่างมากว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เป็นคู่ครองคู่ชีวิตคู่ที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย อยากจะให้เป็นคนสุดท้ายที่อยู่เคียงข้างกันไปตลอดชีวิต ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Fearless Love ความรักที่กล้าหาญ ก้าวกระโดดอย่างกล้าหาญเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก เขากล้ามากเลยตอนนี้ นะเนี่ยไพ่ Tarot ก่อนหน้านี้จึงได้ออกมา กล้าบ้าบิ่นและไม่กลัวไม่อาย ไม่ปากหนักไม่อีโก้อะไรทั้งสิ้นแล้ว นะอยากมีคู่ อยากมีภรรยา อยากมีสามีและ เนี่ย ความรักที่เขากล้าหาญ จะพุ่งทะยานในความสัมพันธ์อย่างชัดเจนมาก นะคุณจะรับรู้ได้อย่างชัดเจนเลย ไม่ต้องคิดไปเองอีกแล้ว ไม่ต้องคาดเดาอะไร และเขาคิดว่าเขาอยากเรียนรู้กับคุณ เขากล้าหาญพอที่จะเข้ามานะพุ่งเข้าสู่ความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณอีกครั้ง เขากล้าหาญที่จะพุ่งเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้กับคุณอย่างชัดเจนมากๆ อยากจะเรียนรู้อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ สิ่งใดที่ยังไม่รู้จักนะอยากจะเรียนรู้นิสัยใจคอคุณให้มากขึ้น อยากเป็นคนคนเดียวกันเนี่ยนะ หากยังไม่รู้จักว่า ร่างกายคุณซอกไหนหลืบไหนเป็นยังไง ก็อยากจะรู้จักให้ลึกซึ้ง เป็นความรักที่เขาพร้อมมากๆแล้วที่จะกล้าหาญเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ Lasting Love ความรักที่ยั่งยืน นี่คือรักแท้ของคุณ เขามั่นใจมาก เขาพิจารณาทั้งใช้สมองและหัวใจแล้วว่าคุณนี่แหละ คู่แท้คู่ครองคนสุดท้าย อยากให้ความรักครั้งนี้ยั่งยืนยาวนาน มีเพียงความตายเท่านั้นที่จะพรากจากเราสอง นะคุณเป็นรักแท้ของกันและกัน มี passion ต่อกันมาก โอ้นะเขาเสน่หาต่อคุณจริงๆเลยอะ อยากมาหาอยากมาเจอ อยากมาแสดงออกในความรักที่ชัดเจน นะอยากทำให้คุณรู้ว่าเขาจริงจัง จะทำให้คุณรู้ว่าเขาปรารถนานะที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความรักระยะยาวที่ยั่งยืนยืนนาน Real Feelings ความรู้สึกจริงๆ การแบ่งปันความรู้สึกโรแมนติกที่ควรค่าแก่การสำรวจ ก่อนหน้านี้เขาใส่หน้ากากหาคุณน่ะ รักมากชอบแบบเกินเพื่อน แต่ก็ไม่แสดงออกอะไรอ่ะ คุณก็สับสน คุณก็ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้ เขาจะเปิดเผยความรู้สึกจริงๆ นะว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ลุ่มหลงเสน่หามากเพียงใด จะไม่มีอีโก้ จะไม่ต้องมากักมาเก็บอะไรอีกแล้ว นะเขาอยากแบ่งปันความรักที่มันจะล้นอกล้นใจของเขาเนี่ยให้คุณได้รับรู้ อยากอยู่ในบรรยากาศที่มีความสุขโรแมนติกต่อกัน Marriage โอ้ การแต่งงาน เสียงระฆังวิวาดัง ไพ่สอดคล้องกันมากๆเลยนะ ทั้งไพ่ Tarot ไพ่ Oracle อะนะ ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยกับไพ่ Marriage ก็คือการแต่งงาน ไพ่ยืนยันทั้งคู่เลย ทั้งไพ่ Tarot ไพ่ Oracle พลังงานอยากแต่งงานจริงๆนะ โสดมานานแล้ว ไม่ไหวแล้ว อยากมีภรรยา อยากมีสามี ถึงจุดที่คิดว่าชีวิตตัวเองพร้อมแล้ว เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะต้องลั่นระฆังวิวาสักที Burning Desire ความปรารถนา เปลวไฟแห่งความรัก เป็นพลังงาน คู่รักทวินเฟมนะ คู่ที่จะต้องผ่านบททดสอบอันยากเย็นแยกจากกันก่อน กว่าจะกลับมารวมตัวนะ รียูเนียนกันใหม่ ด้วยความรักที่มีแรงปรารถนาเต็มเปี่ยมทั้งรักทั้งลุ่มหลง คุณทั้งสองคนจะรักกันมาก เมื่อเขากลับมาชัดเจนกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ห่างกันไม่ได้เลยนะ เสพติดกันมากมากๆ โอ้ เป็นความรักที่ถูกที่ถูกเวลาถึงจังหวะของดวงชะตาแล้ว ที่คุณสองคนเนี่ยนะจะต้องมาแสดงความรัก มีแรงปรารถนาที่จะขับเคลื่อนให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว Open your heart เปิดหัวใจของคุณ อดีตอาจจะทำให้คุณหวาดกลัวและเจ็บปวด แต่ให้มั่นใจและเชื่อใจ ว่าสิ่งที่เขาคิดตอนนี้เกี่ยวกับคุณเนี่ย เขาจริงจังมากๆ เขาวางแผนทุกอย่างเป็นอย่างดี เปิดหัวใจให้เขาอีกครั้งนะ เปิดรับสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ และความตั้งใจในความรักที่ชัดเจนที่สุดที่เขากำลังจะทำให้ ความรักคือพลังงานที่สูงสุด ให้มันเข้ามาไพ่กำลังจะบอกคุณนะว่า ตอนนี้เป็นพลังงาน energy ที่ดีที่สุดเลย ในความรักความสัมพันธ์ ที่เขาคิดมาดีแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างถึงเวลาแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะทำความรักครั้งนี้ให้ชัดเจนให้ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นก็อย่าคัดค้าน อย่าปิดบังหัวใจตัวเองเลย เพราะคุณก็ยังรักเขาเช่นกันนะ ปล่อยเขาเข้ามา ปล่อยพลังงานคนคลั่งรักคนนี้ที่กำลังมีความคิดมีแผนการนะ ที่คลั่งรักคุณมากมายหนักหนา เปิดหัวใจและปล่อยเขาเข้ามา ความสุขความสมหวัง ความปรารถนากำลังรอคุณอยู่แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสกิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ